สวัสดีครับวันนี้ พามาอัปเดต กองปุ๋ยหมักนะครับ น่าจะคลิปสุดท้ายของปุ๋ยหมักที่เรา หมักไปรอบแรกนะครับ ที่เห็นนี่คือกิ้งกือนะครับเขา มาอาศัยกินผิวดินนะครับหรือว่ากองปุ๋ยเรานะครับ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุที่มันย่อยไป ในระดับหนึ่งนะครับเขาก็จะมากิน แล้วก็จะขยายพันธุ์กันแหละ ที่มากินแล้ว เราสังเกตเห็นนี่คืออะไรเพราะว่าถ้ามีแมลงอยู่ในกองปุ๋ยเราแล้วเนี่ยแสดงว่ากองปุ๋ยเรามันเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่เลย จากคลิปก่อนที่เห็นไปคือ มันจะเป็น ยังเห็นเขียวๆอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้มันก็จะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆไปแล้ว และที่เห็นชัดเลยก็คือ ครับเปลือกข้าวนะครับเห็นไหม เปลือกข้าวนี่คือ เขาจะย่อยสลายได้ยากมากๆเลยนะครับ ก็คือเรามาหมักเนี้ยยังไม่เห็นย่อยเลย แต่พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะยุ่ย เป็น อินทรีย์วัตถุพร้อมให้พืชกินได้แล้วนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์เขาก็ย่อยไป เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าเลยนะครับ คลิปที่ผมให้ก่อนหน้านี้ก็จะ มีสีเขียวอยู่นิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้แต่มันยังร้อนอยู่นะครับแต่อันนี้คือเย็นละ นะครับ นี่เลย อันนี้คือฝนตกเยอะนะครับมันก็เลยต้องใช้พลาสติกคลุมไว้ตลอดนะครับที่จริงถ้าเราไม่คลุมมันก็จะเป็น ราขาวดีกว่านี้นะ นะครับ นี่เลยใช้มือคุยได้สบายมันก็จะอุ่นๆนิดๆนะแต่มันก็จะไม่ถึงกับร้อนนะครับ ถ้าร้อนนี่เราเอามือคุยอย่างนี้มันจะร้อนมากนะครับ อันนี้คือเราเอามือคุยมันก็จะอุ่น นิดนึงนะครับประมาณสามสิบกว่าองศานิดๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ว่าผมใช้ขี้ไก่แล้วก็ ผสมขี้หมูนิดหน่อยแล้วก็มีหญ้าเนเปียเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมจะใช้อ้อยผสมหญ้าเนเปียนะครับเพราะว่าผมกำลังจะขยายอ้อยนะ อ้อยที่ ต้นที่เขา กำลังจะแตกหน่อผมก็เลยตัดนะครับให้เขาแตกหน่อแล้วก็เอาต้นมาขยายพันธุ์ต่อ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ผมชอบนะ เป็นพันธุ์สิงคโปร์ ลำต้นอ่อน ใหญ่ แต่ข้อเสียคือมีขนนะครับ ก็กลับมาสู่ปุ๋ยเหมือนเดิม ปุ๋ยเราจะใช้ยังไงก็คือเราเอาไปคลุกกับดินนะครับแล้วก็เราก็ทำการปลูก นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นหนอนไหม ที่เกิดจากกองปุ๋ยเราเปียกเกินไปนะครับ ก็จะมีหนอนเข้ามาวางไข่ ไม่ใช่หนอนวางไข่ มีแมลงวันมาวางไข่นะครับ เขาก็จะเป็นหนอนนะครับ คือ มันจะแฉะ มันจะแฉะอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีฝนหรือว่าเรามีโรงเรือนเนี่ย มันก็จะเป็นผงยุ่ยๆเลยนะครับ จะไม่เป็นแบบเปียกๆอย่างนี้นะ ก็ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำตามก็ สอบถามหรือว่าเอา วิธีที่ผมทำไปปรับใช้ได้นะครับ ไปปรับใช้ในสวนของตัวเองนะครับ หรือใครขี้เกียจก็ ทำเป็นชั้นๆที่ผมบอกไว้แล้วก็เอากองไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็มี ผู้ช่วยเขามาทำเองนะครับ พวก แมลงเขาเนี่ยเขาก็จะมาคุยมาเขี่ย กลับไปกลับมาเอง แต่มันจะใช้เวลานาน นานกว่าปกติ เราก็เป็นคนที่ช่วยให้เขาย่อยสลายเร็วขึ้นก็คือ เราก็มากลับกองหรือว่า เอารถมาตีเอาแมคโครมาคุยหรือว่าเอารถไถมาเกี่ยก็ได้นะครับ มันมีวิธี ในการทำอยู่เยอะแยะนะครับ แล้วแต่ที่เรามีกำลังนะครับ ผม มีสองมือแล้วก็ด้ามจอบด้าม พลั่วนะครับ ก็ใช้แรงไปก่อนนะ เพราะเราต้นทุนไม่มีนะ ผมมีรถตีดินก็ใช้รถตีดินแล้วก็ผสมกับการ ใช้แรงในการคุยมากองกองไว้นะครับ จะได้มีระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ก็ตามกำลังนะครับ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรมาอัปเดตจะ ลงไปในช่องให้ดูนะครับ ใครที่ชอบ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ ขอไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ